นี่นะคะกระเป๋าของ Bulgari นะคะหนังวัวนะคะ
บุญกะหรี่ค่ะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าปอนด์
แต่ถ้าพูดถึงหกเก้าเก้าเอาก็ถ้าพูดถึงก็โอเคอ่ะ
อ๋อหกเก้าเก้า ก็โอเค
แต่เหมือนที่พี่บอกแซมหัวยาแนว
ยาแนวแตกนะคะ
แตก
มาถึงเอามาขายในนี้ไง
ทางนี้ไหม
ยาแนวแตก
ไม่นะถ้าพูดถึงเอาจริงๆการดีไซน์กระเป๋าไม่ใช่คุณจะดีไซน์อะไรก็ไป
แล้วของแบรนด์ด้วยนะ
เอาหนังอันนี้น่าจะมิวมิว
ใช่ พี่ตักพูดถูกมิวมิว
มิวมิวอย่างเงี้ยพี่ มิวมิวอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ชอบเพราะมันเก็บฝุ่นโอ้ยนี่ปลีไม่ตาย
ใบเท่าไหร่ใบนี้เท่าไหร่
ใบนี้เจ็ดเก้าเก้าแม่
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าปอนด์ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Oxford Street นะคะ เดี๋ยวจะไปดู ที เค Maxx กันค่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่ตัก Outlet เนาะคล้ายๆนั้นของ Outlet
อ๋อนั่นเหรอ
ใช่แล้ว
น้องน้อยมีค่ะ
ไปค่ะ แม่จำได้ไหมที่แม่มาซื้ออีเบอร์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 สกา
Bottega เหรอ
ไม่ใช่เบอร์สกาอีเนี่ยอีแบรนด์เนี้ยเบอร์สกาเบอร์สกาไหม
อ๋อที่พี่มาซื้อเสื้อโค้ทเหรอ
เสื้อโค้ทหมีอ่ะ
จำไม่ได้
ที่พี่ตักซื้อไปตัวแปดสิบอ่ะ
แบบนี้นะแม่
แม่ได้อยู่แม่ได้อยู่
หน้าแดงหน่อยจะกินเหล้าเยอะไปหน่อยนะแม่
จำได้ไหมร้านนี้
อ๋อร้านนี้ผมดูคนสีเปรี้ยวเนี่ยแม่
ก็เธอต้องแต่งแบบนั้นชุดสีส้มอีซาร่าตัวอักษรมันมีความคล้ายพาด้าเนาะพี่ตัก
สารนางสิ สารนางสิผมยาว
ก็คือเราอยากเป็นแบบนั้นไหม
ยาว
เราต้องตายแล้วเกิดใหม่
เมื่อกี้ก็ทะเลาะ
เออ
เรื่อง
ดูก็เคยดูครีมไหม
แล้วโทนี่เดินหนีเลยนะไม่มีใส่แว่นนะ
ใช่ป่ะ
สงสารแล้วคือมองอะไรไม่เห็น
ตอนนี้พี่ตักมองไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลยเหรอ
เพราะตัวที่ไปปานี้ไม่ได้อยากใส่แว่นตลอด
Glasses เหรอดูกระเป๋าดูดูดูก็เคยหาหมวกไหมใส่หมวกมา
กระเป๋าแบรนด์เนมมันก็จะอ ในตู้
ไม่ที่นี่เขาไม่ได้ใส่ตู้หรอก ทำพี่ตากดีไหม ลองดูสิแม่
อุ้ยกิบลิงก็มีแม่
แม่นี่มันคืออะไรอ่ะ
แชมป์พี่ชอบกิบลิง
น่ารักนะกระเทยใบแดงก็น่ารักสันสาร นี่
เนี่ยพี่ชอบตัวใบใหญ่
ของอะไรอ่ะ
เนี่ยแชมป์พี่ชอบไซส์นี้กับใบนี้อีก
ของอะไรอ่ะพี่ตา
ไซส์แต่พี่ไม่ซื้อ
ทำไมไมเคิลฟลอร์ ไม่ค่อยมี ของอะไรพี่ตา Bottega เหรอ
Bottega
ใช่เหรอ
ใช่อุ้ย แล้วเราไปทำ cross body ได้ด้วยนะ
สวยนะ สวยนะใบเนี้ย เท่าไหร่เอ่ย
อุ้ยแชมป์คือมันไม่มีสาย cross body แต่เราอย่างน้อยก็คือเราไปแอบใส่ได
เอาไปทำได้ใช่ใช่
้ ใส่กับตรงซิปก็ยังได้เนี่ย
ใบเท่าไหร่คะ
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้าสี่ห้ายี่สิบ
ก็ยังคุ้มนะ
สองหมื่น Bottega ค่ะ ไหนดูสิ
นี่
ขอให้เห็นป้ายหน่อยผมบอกว่าเป็น Bottega
นี่นะคะ Bottega
ใบละห้าร้อยปอนด์ค่ะ สี่เก้าเก้า
ตีจะห้าร้อยปอนด์
ทำไมเขาดูทำดูเหมือนไม่มีค่าเลยเอามาวางอ่ะ
มันไม่น่าจะเป็นของผู้ชาย
ก็เทย Bottega นี่นี่ก็ใช่ไหม
น่าจะใช่อ่ะ
ใช่
น่าจะเป็นหนังปั๊ม
ใช่ไหม สองร้อยสี่สิบเก้า แต่
คือถ้ามันเขียนเป็น Bottega พี่จะ happy มาก
แต่มันน่ารักนะแบรนด์มันเล็กเลย
น่ารัก
ใบหกสิบปอนด์ค่ะ น่ารักมากกันเล็ก
เซรีน่าเลยจริงด้วย
เท่าไหร่
เซรีหนังวัวเท่าไหร่
หกร้อย หกร้อย อันนั้นน่ารักนะ
เจ็ดเก้าเก้าทำไมแพงกับเพื่อน
มันยี่ห้ออะไรเอ่ย ยี่ห้ออะไรคะ
มาขอหรือเปล่า อ๋อโลโลลามาเพียนาอุ้ยแบรนด์นี้แพงมาก
หรอ
ใช่ เป็นแบรนด์อิตาลีที่แบบ
ไหนขอดูแบรนด์หน่อย
เนี่ยค่ะ นี่นะคะโลโลโลโรเพียนาอันนี้ก็หนังวัวแท้
สวยเนาะ
อารมณ์ประมาณคล้ายๆแบบแอปเป็น Hermès ของอิตาลีอ่ะ
เจ็ดเก้าเก้านะคะใบนี้
ใช่ นี่นะคะกระเป๋าของ Bulgari นะคะหนังวัวนะคะ
บุลการีค่ะ ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าปอนด์
แต่ถ้าพูดถึงหกเก้าเก้าเอาก็ถ้าพูดถึงก็โอเคอ่ะ
อ๋อหกเก้าเก้า ก็โอเค
แต่เหมือนที่พี่บอกแซมเหนือยาแนว
ยาแนวแตกนะคะ
แต่
มาถึงเอามาขายในนี้ไง
ข้างนี้ไหม
ยาแนวแตก
ไม่แล้วถ้าพูดถึงเอาจริงๆอ่ะการดีไซน์กระเป๋าไม่ใช่คุณจะดีไซน์อะไรก็ไป
แล้วของแบรนด์ด้วยนะ
ว่าหนังอันนี้น่าจะมิวมิว
ใช่ พี่ตักพูดถูกมิวมิว
มิวมิวอย่างงี้พี่ มิวมิวอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ชอบเพราะมันเก็บฝุ่น โอ้ยรีบรีบไม่ตาย
ใบเท่าไหร่ใบนี้เท่าไหร่
ใบนี้เจ็ดเก้าเก้าแม่
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าปอนด์ค่ะ
แม่
อะไรนะ
ของแพง
เหมือนกระเป๋าผู้กันน่ะ ของ Bottega ใบนี้
ใช่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
Bottega ไหมแม่
อย่าบอกว่านะคือกระเป๋าแม่
มันเหมือน
จิลแซนเดอร์ มินิมอลไปอีก
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ มันคือกล่องอะไร
เออ อันนี้ J W ถ้าจำไม่ผิดนะ
อะไรของอะไร
ใหญ่เกินแม่เรียนแบบรถเลย
ก็เคยลองเทียบดูสิ <laughs> จากเหมือนฤาษีเลยอ่ะ ก็มันคืออะไรอะตลกอ่ะ มันไม่ได้จริงๆอ่ะ
ความดึงดูดผู้ชายมันจะไม่มีผู้ชายจะกลัว
ผู้ชายจะกลัวมากใบนี้
เดี๋ยวนะ
เห็น เห็นไหม
ลองถือแนวล่างเพราะเธอต้องถือ อย่างนั้นสวยกว่าสวยกว่าใบเมื่อวานแต่ แต่ว่าเธอจะใส่ของแล้วก็รูดอ่าเวลาใส่ของมันจะอยู่ประมาณแบบนี้ อ่ะ เอออย่างนั้นนะได้กว่า ทีนี้ลองแบบนี้ ลองถือแบบห้อยจักรแลดูสิ ด้วย แบบจริงๆ
น่ารักนะพี่ตากใส่ไปทำงานใบละสิบปอนด์ค่ะ สามร้อยกว่าบาทเองของซาร่า แล้วผ้าพวกนี้มันทนด้วยนะพี่ตากหนา
หนา แล้วมีซิปใช่
มีสิบด้วยเหรอ
มีซิปตรงนี้
โอ้ยรอด
เก็บของแล้วก็ล็อกได้ด้วย
รอดมาก พี่ตากรอดมาก
ใช่มันแล้วเวลานั่งเธอคิดดูเวลาเธอนั่งนั่งรอรถเนี้ยเนี่ยคือ feel ที่พี่จะชอบ
แล้วมีความเป็น summer มาก
เที่ยวได้ทุกฤดูใส่กับแจ็คเก็ตดำยังได้เลย อ่ะถ้าเอาเดี๋ยวขอเดินดูก่อน
หนูว่ายังดีกว่าหวาย หวายมันใช้หน้าหนาวไม่ได้นะพี่ตาก หนูเป็นแม่ป้ามาก
ไม่มีอะไรที่ชอบเลย Bottega ที่ชอบอีสาขานั้นมากกว่า
อีไฮสติเพนหรอ เหมือนกระเป๋าเครื่องสำอางยังไงไม่รู้อ่ะ อันนี้เหรอ ชาวเขาชาวดอยเท่าไหร่
แบบนี้ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะเอาแต่ผ้าแล้วพี่จะไปแกะพวกนี้ออก
มันเลอะเทอะ
พี่ชอบแค่ผ้าเฉย
ไม่รู้เท่าไหร่
ๆพี่ชอบนะ
ดูสิสักสี่สิบปอนด์
อะไรที่เป็นเพราะผ้าชอบหมดเพราะมันฝุ่น
อ๋อ
ชอบมากไซส์เนี้ยสีเนี้ยเชื่อไหมว่าถ้าพี่ไม่ติดยี่ห้อเนี้ยพี่มันจะเอาอะไรมา cover
อันนี้สวยพี่ตา มันไม่สมควรมียี่ห้อเนาะ เพราะว่ามียี่ห้อแล้วมันทำให้ดูแบบว่า กระเป๋าไม่เลิศเลย
แล้วมันเหมือนคล้ายๆกับกลัวอย่างเหมือนดีกว่าไปซื้อหลุยส์วิตตองอะ
แล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ
ไม่แพงแล้วคือกระเป๋าแบบเนี้ยมันเปื้อนอะไรแล้วก็
เท่าไหร่นะ ใบละเจ็ดสิบปอนด์ค่ะ
เคส study
สองพันกว่าบาท
เนี่ยแชมป์น่ารักกว่าแต่ดูมาเนี้ยโอบก็ง่ายอ่ะแต่ปัญหาคือระวังเป็นใบนี้
อืม อืม สวย
เออขึ้นใหม่ไหม
ก็เธอคลิปลิงไหม
ไหนมีคลิปลิงก์ด้วยเหรอ
นี่ไง น่ารักอีลูกลิงนี่ ลูกลิงคลิปลิงน่ารัก
พี่ไม่ชอบสีอ่ะ
อ่าแม่ลองคลิปลิง สีมันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
สีมันเหมือนชาวเล คลิปลิงชาวเล
ใบเนี้ยให้เป็น number one เลยเนี่ยเออดูดีแต่ว่ากำลังคิดว่าจะทำยังไงวิธีหลอกนอกจากต้องไปจ้างคน paint นะอะไรก็ได้ที่พี่ไม่อยากได้ยี่ห้อ
ติดสติกเกอร์ <laughs> ที่โซนี่เอามาให้ตอน
มันมีสติกเกอร์นะของแบรนด์เนมอะแบรนด์เนมก็มีสติกเกอร์นะดู
อ่าดีครับพี่สารพี่สาร
สั่งใจดี
ใช่เนี่ยแหละที่ว่าเย็นตาโฟร้านประจำค่ะ The Great Thai นะคะ ร้านพี่สารดูนี่นี่น่ากินไหมเธอ นี่เรามาหลายครั้งแล้วนะ
เมื่อเช้ามากับแฟน
คือ เขามาตอน สิบเอ็ดโมงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ร้านพี่ก็ยังไม่เปิด คือมา มาจากแบตเตอร์ซีเพื่อมากินเย็นตาโฟร้านนี้โดยเฉพาะ ฉันเคยพามาแล้วทีหนึ่ง แล้วทุกครั้งเวลาฉันแนะนำเพื่อนคนไทยก็คือ ถ้าคิดถึงก๋วยเตี๋ยวไทยคิดถึงเย็นตาโฟต้องร้านพี่สารเท่านั้น อยู่ใกล้กับ Oxford Street นะคะ อร่อยมาก จึ้งมาก แนะนำค่ะ เดี๋ยวขอสดน้ำก่อน น้ำแดงโซดาจ้า เนาะอยากกินแบบว่าเย็นตาโฟ ต้องมาร้านนี้
นิดๆหน่อยๆให้ดูมัน
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ติดตามแล้วก็ชมคลิปวิดีโอที่จะมารีวิวรีวิวนะคะ ร้านเย็นตาโฟเจ้าอร่อยนะคะ The Great Thai ค่ะนี่ค่ะ
นี่นะ
คือเจ้าของร้านนะคะนี่นี่นี่เจ้าของร้านอยู่นี้วันนี้โชคดีมากมาแบบเจอ
ขอบคุณครับ
พี่สันนะคะหนุ่มเชียงใหม่ค่ะ <laughs> ร้านนี้อร่อยมากเพื่อนๆนี่นี่วันนี้นะคะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็คือ นี่ค่ะ คุณพี่ภรรยานะคะ
สุดสวยนะคะ
พี่ภรรยาสุดสวยของพี่สันค่ะ
เอาเจ้าของร้านขอดูหน้าหน่อย
สวยพี่ภรรยาสุดสวยของพี่สันค่ะ <laughs> เป็นเจ้าของร้านนี้นะคะ
ขอบคุณคุณแชมป์มากนะครับ ที่แวะมาอุดหนุนตลอด
ขอบคุณนะคะ คือจริงๆเพื่อนๆมาที่นี่นะ คือเจ้าของร้านเป็นกันเองมาก คืออยากได้รสชาติแบบไหนอะไรยังไงนะคะแล้วเครื่องปรุงเครื่องปรุงเขาก็มีให้ตลอดคือคุยกันได้ใช่ไหมพี่คะ
ครับผมเอ่อจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเราทำรสชาติคนไทยเลย เป็นไทย
ค่ะ
taste เลยนะครับ เป็นไทย taste เลยแล้วก็อ่าถ้าเป็นคนไทยมาก็อาจจะ request ตรงนี้เพิ่มได้ไหมตรงนี้เพิ่ม
ค่ะ